นี่คือแมลงที่มีเกราะแข็งกว่ากำแพงหัวใจของเธอคนนั้น แมลงชนิดนี้มีชื่อว่าด้วงเกราะเหล็กปีศาจ เป็นแมลงกลุ่มด้วงที่มีเปลือกหนามีถิ่นที่อยู่อาศัยอยู่ในแถบตะวันตกของอเมริกาเหนือ ชอบอาศัยอยู่ตามซากไม้แห้ง เพราะอาหารโปรดของมันคือเชื้อราตามซากไม้นั่นเอง ขนาดตัวของมันเล็กมากไม่เกิน 2.5 เซนติเมตร และมีน้ำหนักตัวประมาณ 0.3 กรัมเท่านั้น ลักษณะภายนอกมีสีเทาดำ และผิวเปลือกขรุขระเกือบทั้งตัว ด้วงชนิดนี้บินไม่ได้ เพราะแทนที่ปีกของมันจะเปิดหรือปิดได้แบบด้วงทั่วไป แต่เปลือกของมันดันเชื่อมติดกันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ล็อกกันแน่นสนิทแทน โดยในปี 2020 นักวิทยาศาสตร์ ได้นำมันมาทำวิจัยความแข็งของด้วงชนิดนี้แล้วพบว่า โครงสร้างของตัวเปลือกนั้น สร้างจากไคตินที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ มากกว่าด้วงชนิดอื่นๆ และปีกคู่ของมันมีการเชื่อมติดกันแบบพิเศษคล้ายกับการต่อจิ๊กซอว์ ด้วยเหตุนี้เองปีกคู่ของมันจึงเป็นเหมือนเกราะที่ช่วยกระจายแรงบีบ หรือแรงกระแทกออกไปไม่ให้ไปกระทบจุดเดียวได้ นักวิทยาศาสตร์ได้นำส่วนหลังของมันมาทดสอบความแข็งแล้วพบว่า มันสามารถรับแรงกดได้มากถึง 150 นิวตัน หรือก็คือมากกว่าน้ำหนักตัวของมันเกือบ 39,000 เท่าเลยทีเดียว นี่อาจจะใช้เป็นต้นแบบของการสร้างวัสดุยานอวกาศ หรือการออกแบบชุดเกราะให้กับเราในอนาคตได้